โอ้โห เคยได้ยินเรื่องดาวอาถรรพ์กันไหมครับ สวัสดีครับ ผมมอคนป่านะครับ วันนี้ผมกดโซโล่มาชนะต่อเนื่องกันถึง ยี่สิบ เกมเลยนะ ซึ่งเวลาเราชนะมากๆเนี่ย มีคนเคยบอกว่าเราโชคร้าย เราจะเจออะไรแปลกๆซึ่งเอาจริงเนี่ยผมก็เจอมาหลายเกมนะ แต่ก็ยังผ่านมาได้นะครับ ถ้าหากเราชนะในครั้งนี้เนี่ย เราก็จะขึ้น สามสิบ ดาวนะครับ แล้วก็จะเป็นการชนะต่อเนื่องครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กัน เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัลโลเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับ คูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่น รูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคครับมาเกมเริ่มแล้วครับ ก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับ ในส่วนของพลังแฝงก็ตามนั้นตรงนี้เลยนะ และก็ในส่วนของรูนก็ตามนั้นตรงนี้เลยนะครับ
ศัตรูให้สิ้น
ในเกมนี้เนี่ยเราใช้ Execute เพราะว่าทีมเรามี ยู เอ นะครับ แล้วก็มี carry เป็นลาวิลนะครับ ซึ่ง ยู เอ เนี่ยมักจะ skill ไปทีแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะไม่ตายนะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าที่ของเราเนี่ยในการเก็บงานนะ แล้วก็ในส่วนของลาวิลนะครับ ถ้าหากเขา ulti โดนเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถวิ่งเข้าไปจ่าย skill ต่อแล้วก็สามารถปิด kill แทนลาวิลได้นะครับ ก็ Execute มาในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นเกมทั่วๆไปเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็น flicker แทนนะครับ ต้นเกมทีมเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ก็มาเวทเลยแล้วกันนะครับ ยู เอ นี่หมด skill แล้วนะ แต่ครับได้ไม่ได้มาครับตรงนี้ โอ้แบทแมนครับอยู่หน้าป้อมไปหน่อย อืม ไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวเอามังกรแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเราต่อคลิปเลนบนก่อนนะครับ เรากลับเลนกลางไม่ทันละ เวเลนนี่จ้องจะไปเอาคลิปกลางเดียวเลยไหมเนี่ย <laughs> วิ่งหน้าตั้งใช่อ่ะตอนนี้รองเท้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นของซับมาเลยนะ ก็เดี๋ยวเกมนี้ดูก่อนนะครับว่าเออซาต้าบินเก่งแค่ไหนนะ ก็ถ้าหากซาต้าบินเก่งก็อาจจะเป็นซับโล่นะครับ ถ้าหากอลิส เอ่อทำจังหวะค่อนข้างดีก็เดี๋ยวจะใช้ซับล้างก่อนในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ก็ตอนนี้มูลาสี่แล้วนะ เจออลิสตรงนี้ครับไล่เลย มีวับแดงก็จะหนืดๆหน่อยนะครับ โอ้ยูเอมาต่อครับวันนี้ครับ ไปครับตามไม่สุดครับที่เข้าไปครับเรียบร้อยครับ อันนี้ skill ก็จะใช้ในการปิดงานนะครับ เพราะว่าฮีโร่ทีมเราเนี่ยความสามารถในการปิดงานค่อนข้างต่ำนะครับ ก็มีมูลาดด้วยนะ มูลาดนี่ก็เป็นตัวต่อใช่ไหมมันจะมีแบบตัวต่อนั้นเลยนะครับ ก็ตัวที่ปิดงานได้ก็จะเป็นทางเวเลส และก็ออมานะครับ ซึ่งออมานี่ก็อาจจะต้องใช้ execute นิดนึง ไม่งั้นก็ต้องพึ่งพา ulti เยอะไปหน่อยนะครับ ตอนนี้แบทแมนกับซาต้าโผล่เลนบนนะครับก็เดี๋ยวเอามังกรเลย ดับเราเอาจริงเล่นง่ายเนี่ยเราวิวอันตีโดนปุ๊บเนี่ยหนึ่งคิวแน่ๆ <laughs> ตรงนี้เลื่อนน้อยไปหน่อยครับเดี๋ยวเก็บแพ็คหลังป้อมนิดนึง โอ้แล้วแบทแมนครับไปฆ่ามูหลาได้ครับ เดี๋ยวช่วงต้นเกมผมใช้เป็นซับโลแล้วกันนะเพราะว่าซับโลมันกันได้หลายอย่างนะครับกันซิลิก้าก็ได้กันเออซาต้าก็ได้นะครับกันแบทแมนก็ได้นะเพราะว่าต้นเกมแบทแมนเนี่ย ถ้ากดซับโลทันเขาจะล้วงเราไม่ตายในชุดเดียวนะครับก็ยังเอ่อทีมเรายังได้สวนนะประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็มาโซนๆให้นิดนึงนะครับ ทีมเขาบางลงเลนล่านะเดี๋ยวเรามารับคลิปกลางก่อนนะครับหาตังค์ก่อน เอาแล้วเราวิวมาดูแบบ เอาละครับทีนี้ลงเติมเลย โอ้โหซาต้าบิงครับ โหไปต่อในป้อมเลยทีนี้ อืมอ่ะเล่นกับคู่นี้แล้วกัน ปั่นปั่นเข้าไปครับมีซับโล่นะแล้วรอไปก่อนนะครับ ดูเอมาแล้วนิดนึง โอ้โหไม่โดนครับ <laughs> อ่ะแต่ก็โอเคครับมันได้อยู่ครับโอ้โห จะหาว่าบเลยตะกี้ แล้วคิวมันจะเข้าครับยูเอต้องโชว์ฝีมือละอ่ะผมให้ก่อนเลย โดนไหมครับ โอ้ไม่ตายครับ <laughs> ปิดให้แล้วกัน ถ้าเล่นกับยูเอนี่ต้องปิดงานให้ได้นะไม่งั้นนี่ มันจะกลายเป็นมีช็อตน่าเสียดายเยอะเลยนะครับ โหแล้วนี่ยายังตึง โหโดดใส่สองคนแบบไม่กลัวนะ ตอนนี้แบทแมนหายจากเลนแล้วนะครับ ปัญหาคือทำไมเวเลสกดแบทแมนไม่ได้นี่แหละ <laughs> อันนี้เราปัญหา ตรงนี้รับเลนกลางก่อนนะครับไม่มีคนมาเคลียร์กลางนะไม่งั้นเราเสียเงินฟรีนะครับ หมูหลานี่ก็โดนแบทแมนเข้ารัวๆเลยนะ เดี๋ยวลงไปรับเลนล่างนิดนึงครับ สองคนตรงนี้ครับเล่นได้ครับเล่นเลย ปั่นๆครับโอ้แบทมาเติมครับตรงนี้ มาครับออกก่อนครับ มูหลานี่เหมือนจะมีปัญหากับแบทแมนนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามูหลาเขามีปัญหาอะไรนะ เจอแบทตรงนี้ครับ เล่นออมนี่โดนกดยับเลยนะครับเอาจริงนี่เวเลสเล่นรองเท้าเหล็กดีไหมเนี่ย เกมนี้ซีซีก็มีแค่อลิสเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมรับเลนล่างก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ให้เพื่อนกระจายตัวไปรับเลนแล้วกันตอนนี้ คลิปเข้าสามเลนเลย แบทแมนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูแบทแมนก่อน แบทแมนนี่เขาเล่นอะไรยังไงถึงฆ่ามูราได้ขนาดนั้น เดี๋ยวนั้นต่อไปก่อนนะครับ โอ้แบทแมนตรงนี้ครับ แบทแมนนี่จะเอากระจายผ้าหลายรอบบ้างนะ ก็เดี๋ยวเดินดันไปก่อนแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องห่วงทีเดียวสามเลนนะ โอเคครับก็เดี๋ยวกลับเข้าสู่เลนกลางครับ นี่ถ้าอยากเล่นง่ายเราต้องเออได้ Dark Slayer นะครับแบทแมนจะได้เสียเวลาในการเคลียร์เลนนานขึ้นนะ จะได้เปิดตัวบ่อยขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เกมนี้ผมจะออกเป็นเปิดตาเร็วก็ไม่ได้นะออกเปิดตาเร็วนี่ ซาตานี่บินจับจับแน่เลย อ่าก็ต้องได้ครับมีบวกครับเดี๋ยวขึ้นไปเติมเลย โอ้ไปเล่นเปิดครับเปิดไปไปหน่อยครับตรงนี้ แต่ก็ยังได้อยู่ครับ ไปเพื่อลุยสุดเลยครับ ซับโลกมีนะ โอ้ซาต้าครับโอ้โห บินชนรัวๆครับเรียบร้อยเลย ก็แก้คืนมาได้นิดนึงนะ แต่ว่ามูรานี่ตายอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาป้อมกลางกัน อลิสกันอยู่คนเดียวนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปตีอลิสนะให้ยูเอ skill ให้นะครับ ขอที่นึงนั่นแหละครับเรียบร้อยครับ ถ้าหากเราไปตีก่อนเนี่ยเดี๋ยวป้อมตีเรานะก็ต้องให้ยูเอนี้ต่อให้ก่อนนะครับ โอ้แล้วเจอลุมตรงนี้ครับเรียบร้อยผม <laughs> ไม่รอดครับ ลาวูนี่บ่นเลยนะครับบอกว่าทีมเรามีป่าไหมนะ มูรานี่ศูนย์สามแล้วนะครับ เราแบทครับไปเข้ามูราดอีกแล้วครับโอ้มีสับสวยตรงนี้โอ้โหแต่ว่า ไม่ตายครับ แบทนี่มากับดวงนะเนี่ย แล้วก็เวเลสเขาจะออกของอะไรไม่รู้อะ เงินสองพันกว่าแล้วแต่ว่าของยังไม่ขึ้นอ๋อขึ้นล็อกชิวก่อน ทำไมต้องล็อกชิวเนี่ย แล้วก็มูราดนี่น่าจะตอบลาวิวนะครับที่ลาวิวก็ถามว่าทีมเรามีป่าไหมนะ <laughs> มูราดก็เลยตอบว่ามีแต่ป่ามันพังนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นการเล่นของมูราดชัดๆนะครับผมเห็นแค่เขาตายเฉยเขาก็มีสับสนอยู่นะ เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนซาต้านิดนึงครับ อ๋อแล้วมูราดครับเขาบอกว่าตัวแพ้แบทแมน อืม โอเคไม่เป็นไรครับเล่นต่อกัน ยูเอระวังครับอลิสมายังรอดไม่ได้ครับตรงนี้ โอ้แล้วแบทเข้าครับ โอ้โห ซาตานยังบินได้อยู่นะระวังด้วยนะครับ เอาละครับบินมาอีกแล้วครับเดี๋ยวส่วนนิดนึงแล้วออกเลย โอ้ยูเอครับ skill โดนเต็มเลยเล่นต่อได้ครับตรงนี้ ยูเอไม่อยู่ครับแต่ขอเล่นหน่อยแล้วกันครับจังหวะมันให้ครับ ได้ไม่ได้อยู่ที่ดวงครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วก็ติดสตาร์ไม่รอดครับเรียบร้อยครับ ขออีกสักรอบได้ไหม โอ้โหรอบนี้ดวงไม่ถึงครับเรียบร้อยครับแตกเลย แต่ก็ตอนนี้ทีมเราเอา Dark Slayer อยู่นะครับ มาครับเกิดแล้วครับ เวเลนนี่ไปออกสายเอ่อสายแท้นะครับเวเลนเล่นสายอื่นนะในเกมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแบบนี้ทีมจะเล่นยากขึ้นนะ เรานี้ ulti สวยอยู่นะ โอ้แล้วมูหลายครับเจอแบทแมนเข้าครับโหเรียบร้อยเลย อย่าให้รอดไปได้นะครับต้องเอาคืนนะอลิมาเติมนะครับตรงนี้ โอ้ไล่ขวดกันไม่ยั้งครับเรียบร้อยครับ อ่าโอเคผมรู้แล้วว่าทำไมมูหลาดเล่นไม่ได้ <laughs> คือมูหลาดเล่นทิ้งเงาไม่เป็นครับเขาเล่นอ่านเงาง่ายกันไปเขาจะกดหนึ่งแดดแดดแล้วก็เข้าไปสับ แล้วนี่มูหลาดเขามีรองเท้ากับซีซีด้วยนะครับซึ่งถ้าหากมูหลาดเนี่ยเก็บอ่า skill สองไว้เนี่ยผมว่าไม่โดนแบทแมนฆ่าง่ายนะแต่นี่เหมือนกับว่าเขาเข้าไปสับทีมเขาจัดทุก skill เลย มันกลายว่าไม่เหลือ skill ไว้เอ่อกับแบทแมนนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองทำเกมดู ตรงนี้ไม่ได้แล้วครับอลิสนี่วางวงสวยจัดเลย ทีมเขาต่อยากมากครับ แต่ก็ซัตต้ายังไม่บินนะซินก้ายังไม่ ulti เลยนะครับ แบทแมนอีกตัวหนึ่งระวังด้วย โอ้โหแบทเข้าครับตรงนี้ โอ้โหยังสวนได้ครับเรียบร้อยครับ ไปครับถอยก่อนถอยก่อนโอ้โห โอ้แล้วมูหลาดแดกครับ ผมเห็นเงามูหลาดที่เอ่อที่วางไว้นี่ เกมนี้น่าจะค่อนข้างหนักเลย <laughs> แต่ เอ่อ carry เล่นดี mage เล่นดีนะครับ ส่วนเวเลสเดี๋ยวดูก่อนว่า เขาจะขึ้นไอเทมอะไรต่อนะครับซึ่งตอนนี้เขาขึ้นของป้องกันสองชิ้นเลย ถ้าหากไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยเอ่อเขาออกเป็นเจาะเกาะกับดาบแดงอันนี้พอไหวนะ late game จะได้มีคนล้วงเอ่อซิลิก้านะครับ เวเลสเข้ามานะตรงนี้เดี๋ยวผมคอยการลาวิวนะ ซับโลมีด้วยนะครับ โอ้ซาต้าบินครับตรงนี้ โอ้โห ยังตามเก็บลาวิวได้โอ้โหเอาเรื่องเกินซาต้า แต่ว่าไฟนี้นี่เราเจ็บหนักเลยเนี่ย แต่ก็ถือว่าชนะไฟนะครับทีมเรารอดมาสามคนนะครับ เอามูหลายเข้าต่อครับตรงนี้ โอ้เวเลสครับตามไปแถมครับเรียบร้อย แล้วไอเทมที่ต่อไปของเวเลสนี่คือกันเวทนะครับ เอาละครับแบบนี้กำหมัดเลย <laughs> อ่าถ้าเวเลสเกมนี้ออกทอยมานี่คุ้มค่ากว่านะไม่ต้องไปออก อ่า ไกอาซ้ำนะครับเพราะว่าไกอาตอนนี้เนี่ยรับ damage ไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามีทอยอันนี้รับไหวชิ้นเดียวอยู่เลย กลายว่าต้องมาขึ้นทอยเสริมอีก ตรงนี้เสียดายครับทางลาวิว ulti ไม่โดน ถ้าโดนมีลุ้นนะเนี่ย ตอนนี้ผมต้องคอย กันลาวิวดีอะ ถ้าลาวิวตายอันนี้ผมมองว่าสู้ยากจัด <laughs> จะไปวัด กับความแม่นยำของยูเอนี่มันก็เหมือนกับวัดดวงไงไม่รู้ <laughs> แล้วนี่ลาวิวเอาเรื่องจัดเลยนะครับเจอแบทแมนล้วงนี่ไม่แตกด้วยนะ มาได้เวลาเปลี่ยนเป็นเปิด map แล้วครับ อ๋อแล้วทีมเขาครับเอา dark ไว้เหลือเกินครับตรงนี้ผมไม่กล้า ขึ้นสูงด้วย เดี๋ยวโดดไปปุ๊บเจอ ulti ของซิลิก้านี่ทีมเราถอยถ้าไม่ทันเลยนะ ก็เดี๋ยวลองดักกันนิดนึงแล้วกันนะครับ buff ฟ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย อ้าวแล้วยืนซ้อนเองครับเล่นอะไรครับตรงนี้ ได้สองไหมโอ้โหได้แค่ตัวเดียวครับอลิสรอดเฉย ซาต้ามาต่อครับคัดไว้หน่อย เวเลสเกี่ยวครับโอ้โหซาต้ายังบินได้ครับตรงนี้โอ้โหแถมบินสวนด้วย โอ้เกือบแตกเลยเนี่ยเวเลส แบทแมนเกิดแล้วครับหาที่หลบดีๆ แบทแมนนี่ kill ไปเก้านะแต่ว่าหลังๆนี่ก็เหมือนกับเริ่มจันแบทแมนกันอยู่แล้วนะ แบทแมนโผล่เลนบนนะครับเดี๋ยวผมลองพยายามเดินเดินดักๆดูนิดนึงนะ เจอเงานิดนึงก็ยังดีครับ จะได้รู้ตำแหน่งคร่าวๆ เวเลสเดินเปิดเหมือนกันครับช่วยกันเดินหา อันนี้ผมก็พยายามเลื่อนแบบดูหัวเพื่อนด้วยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าแบทแมนครับไปหามูราเจอเฉยครับแล้วไปช่วยด้วย โอ้โห นี่เขาอ้อมจากข้างบนลงข้างล่างเลยเนี่ย ลาซิลิก้าครับอยู่เลนล่างครับ เดี๋ยวตรงนี้ขอลุ้นกับ ยู เอ นิดนึงครับ มาครับเปิดไฟเลย โดนสักนัดก็ยังดีครับ โอ้โหยังเอาไม่ได้ครับ อันนี้ถ้าหา ยู เอ ปา skill โดนเต็มนี่ผมว่าน่าจะได้สัก kill เลยนะ เพราะว่าทีมเขาไม่อยู่ตัวหนาเลยนะครับ แบทแมนโผล่ล่างครับเดินเช็คนิดนึงโหทีมเขาตีมังกรอยู่ครับ หาแบทนิดนึงครับหาไม่เจอครับโหแล้วไปเข้า ยู เอ ครับ ยู เอ นี่เอาเรื่องจัดเลยเนี่ย ล้วงไม่ง่ายครับเรียบร้อยครับแบทแมน ตรงนี้มุมไม่ดีครับอย่าเพิ่งเล่นเลย ซิลิก้ายิงง่ายครับตั้งป้อมมาไม่มีคนเข้าเลย ถอยครับถอยครับมุมไม่ดีเลย เดี๋ยวผมออกสร้อยเขียวมานิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่งั้นนี่ก็ชนะไฟแต่ก็เล่นต่อไม่ได้นะผมรับ damage เยอะเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ulti ซิลิก้า เอ่อซาต้านะครับ การเงินก็ตามอยู่ สี่พัน นะครับแต่ว่าเวเลสนี่เหมือนจะเปลี่ยนของเป็นฟอสเคปนะครับ ตอนนี้ลาวิลก็สอนมูราด เอ่อเล่น <laughs> นะครับ และตอนนี้ทีมเราไม่มีใครเหลือ flicker เลยนะครับ ตอนนี้แบทแมนตายอยู่นะลองเล่นดูนะครับ โอ้แล้วนี่ลาวิว ulti ไปเจอซาต้าครับโอ้ แต่ว่าหยานโอ้โหเข้าดีเหลือเกินครับแล้วลาวิวโดนเก็บก่อนครับเรียบร้อยเลยถอยนะครับตรงนี้ โอ้โหแล้วหยานมาต่อครับโอ้โหไม่รอดครับผม แต่ยังดีครับยูเอยังแก้ให้ได้ครับ อ่ะเบรกกันนิดนึงครับตอนนี้ถ้าหากทีมเขาฆ่าเราได้นี่บอกเลยว่า ทีมเราไม่เหลือตัว damage ที่ไว้ใจได้แล้วนะครับเพราะว่ายูเอก็ skill มันโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับแล้วก็ส่วนเวเลสเวเลสก็ออกของแท้อีกนะครับไม่มี damage เลยทีเนี้ยจะเป็นปัญหาต่อไปคือไม่มีคนไปล้วงซิลิก้านะครับ แล้วก็มูราดมูราดนี่เอ่อหนึ่งเจ็ดสอง ก็ถือว่าพอมีเงินอยู่นะเป็นการเงินในระดับที่สามารถพลิกเกมได้อยู่นะครับแต่ว่าเวเลสนี่เงินจนมากๆเลยนี่แหละปัญหา นะ <laughs> ครับก็เดี๋ยวรอลุ้นเกมนี้กัน ไปครับกันเลยครับตอนนี้ทีมเราก็เสีย Dark Slayer นะครับ ก็เดี๋ยวรอรับ Dark นิดนึง ทีมเขาปล่อยมาตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมต้องเตรียมสับซบสำนึกขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็ทีมเขาเหมือนปล่อย Dark ทิ้งขว้างมากเลยนะ <laughs> อยู่ดีก็ปล่อยมาแล้วก็ อ่าไม่ทำอะไรเลย <laughs> ไอ้นี่ถือว่าเป็นโชคดีนะไม่มีคนมาคอยกัน Dark เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อทางเลนล่างครับ โหซาต้าบินตรงนี้ครับโอ้โห รับ damage ไม่ไหวครับตายไปสองครับตรงนี้โอ้โหเกินไป ซาต้าบินแรงจัดเลยนะครับ แล้วตรงกลางแวนการ์ดเข้าครับรีเลือดกันนิดนึง เรายังรอดอยู่นะครับ ต่อไม่ได้ครับตรงนี้ ยูเอที่บอกว่าอย่าตายนะ <laughs> มา เกมยังไม่จบก็เล่นต่อไปครับ โอ้โหแล้วแบทแมนครับปิดทางไปเล่นไม่ได้ครับนี่ออกของเต็มตัว ของการเต็มตัวเจอแบทแมนลูกเที่ยวแตกเลย จะออกมาทำไม แล้วเจอซิลิก้าตรงนี้ครับแบทแมนอยู่กลางนะอ่ะลองเล่นดูครับ โหซาเกินอู้แล้วหยานมาครับ โอ้โหแล้วผมหมด skill กันทางลาวิวแล้วผมต้องฆ่าได้นะถ้าฆ่าไม่ได้คือแพ้เลยนะ โอ้โห ยังยื้อชีวิตไปได้ครับแล้วหยานปิดหลังครับ แบทแมนต่ออีกดึง space เอาแล้วกันครับคงเวลาไว้ให้เพื่อนเก็บคลิปไป แบทเข้าครับตรงนี้ ได้อีกนิดนึง โอ้ ก็ยังโอเคครับซื้อเวลาเคลียร์แวนการ์ดได้ครับแล้วก็ช็อตตะกี้เนี่ย ออกมาที่ไม่มี ulti ไม่สามารถที่จะเข้าไปผลักยานออกจากลาวิวได้เลยนะครับ เพราะว่ายานเข้าไปดวลลาวิวแล้ว เพราะงั้นมีทางเดียวคือต้อง trade แลก carry เขานะครับซึ่งถ้าหาก carry เทโรตายแล้วเราฆ่าไม่ได้ทีนี้เนี่ยเราจะการป้อมไม่ได้เลยครับนั่นคือแพ้เลยแต่ว่าถ้าหาก ทั้งสองทีมไม่มี carry ก็จะเอาป้อมยากหน่อยนะเพราะว่ายูเอะเป็นตัวที่เคคลิปค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มูราสามารถฟันลมในการเคคลิปได้ประมาณนั้นนะครับ มาครับเกิดแล้วครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเสียหายครับป้อมยังอยู่ดีแต่ว่าเลือดลดลงไปหน่อยนึง อย่าเลยล่างครับเดี๋ยวในช่วงตอนเลทนะครับเราจะใช้วิธีการ ขายของซับทิ้งเดียวนะเราจะไม่มีการสลับนะครับ ขายทิ้งเดียวนะขายทิ้งเพื่อให้ใช้ใหม่ได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวบอกคลิปเข้าครับโอ้แล้วลาวิวครับอติไปโดนครับแต่ว่า ยิงในจังหวะที่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นซับโลมาแล้วกันนะครับเราค่อยสลับกันนิดนึงนะ เพราะว่าซาต้าบินแรงมากเลยนะครับ แต่กี้ที่ยืนไม่อยู่เดี๋ยวเพราะซาต้า <laughs> ตอนนี้แบทแมนไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเพราะว่าเราอยู่ในป้อมนะครับ ระวังซาต้าเดี๋ยวพอ มูหลาดตอนนี้ก็เล่นดีขึ้นมาหน่อย <laughs> ไม่ค่อยออกไปตายแล้วนะ หลังๆก็เริ่มเก็บ stack ฟันลมแล้วนะครับ อ่านั่นแหละครับเก็บ stack ฟันลมแล้วก็ฟันต่อๆไปนะครับโอ้แล้วลาวิวครับโอ้โหอย่างนี้สวยเลย โอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่ครับทีมเขาได้ดาวตัวที่สองครับ โหลาลีครับมาแล้วไปหรือเปล่าครับป่านมาเลยครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทีมเขาตายไปถึงสองคนด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้ทีมไปเรื่อยๆกัน ไปจังหวะที่ได้บุกสวนแล้วนะตอนนี้เราต้องพยายามกดดันเขาให้เขาปล่อย dark นะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าหากเราให้เวลาเขาเนี่ยเขาก็จะเกิดมา เอ่อพร้อมกันห้าคนนะครับแล้วก็ปล่อย dark ทีนี้เราก็จะเสียเปรียบนะตอนนี้เราก็ซื้อเปิดตาขึ้นมาแล้วนะครับและเจอบาสตรงนี้ครับ ไหลตามแล้วตรงนี้โอ้แล้วล่ะพี่ครับรัวเต็มหัวเลย ไหลป่านเข้าไปครับเวลเลฟิเกอร์มาครับโอ้โหแต่ว่าไม่โดนครับโอ้โหแต่ว่ายังได้อยู่ครับตรงนี้ ตับของซับนิดนึงครับเป็นซับโล่ขึ้นมาครับ ตาครับปิดคิวไปได้ครับตอนนี้ซาต้ามันจะเกิดครับ เดี๋ยวเดินเปิดสูงนิดนึงครับดูซาต้าก่อนแล้วก็พยายามทิ้งระยะให้ไส้เขียวทำงานด้วยนะครับ ผมขอพักนิดนึงครับ รอเลือดเลีย หมูหลายครับสับเลยเพื่อน นั่นแหละครับผม ตอนนี้มีซับโล่ครับรอรับเรามีซาต้าอยู่แล้วนะครับตอนนี้ทีมเขาเกิดสามคนครับโอ้โหแต่ว่าตรงนี้ครับ อันติอลิสบวกกับความเหนื่อยของป้อมสองครับคลิปถ้าไม่ขยับเลย อ่ะเดี๋ยวนี้พิมพ์ไปกดว้าไปครับแล้วก็ cancel มาต้องมีคนทำเลนบนหน่อยนะ ตอนนี้แบทแมนครับสี่วิก็มันจะเกิดครับ เดี๋ยวผมต้องสับของซับอีกรอบ มาครับตอนนี้ใช้เป็นเปิดตาครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวซื้อซับโล่ด้วยนะ เปิดตาไล่แบทก่อนฆ่าแบทได้สับไปซับโล่มาชนกับซาต้านะครับ เป็นซับได้มันเหนื่อยนะ <laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ หาเงินตุนไว้ก่อนครับเดี๋ยวไม่มีเงินเปลี่ยนของ ตอนนี้เกมก็ยื้อๆนิดนึงครับแบทแมนเราไปดันเลนล่างครับ ทีมเขาอยู่พุ่มขวานะระวังนะครับ ลองดังๆนิดนึงครับอุ้ยตาขึ้นครับเปิดหาเลยเอ้าเจอแบทตรงนี้ครับ เอาละครับแบทแมนครับเรียบร้อยครับเมื่อกี้มาแล้วครับไฟห้าสี่ครับ มีซับโล่ครับเล่นตามต่อเลยครับแต่ว่า คีป ไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วสี่สิบเจ็ดวิครับได้จะเกิดครับแล้วแบทแมนนี่สี่สิบวินะไม่ทัน แกว่าไฟนี้ไม่ได้เลย เอาจริงเวลเลสควรมาทำเลนนะครับเนี่ยแล้วก็ให้ผมไปลุยนะเพราะว่าผมเคลียร์เลนช้านะครับ แล้วนี่บุกขึ้นไปสามคนครับนี่ถ้าพลาดทีนี้จบเลยนะ ดาตัวที่สามกันยากมากนะครับ โอ้ซาต้าบินตรงนี้ครับยูเอกกดแช่แข็งครับ กดซับโล่นิดนึงครับ โอ้ยานมาครับแต่ว่าหลุดระยะนิดนึงครับเล่นต่อได้ครับ หรือของซับนิดนึงครับโอ้โหแต่ตั้งไม่พอครับโอ้โหแล้วซิลิก้าครับ โอ้โหอันตีเต็มๆเลยครับเข้าไปช่วยนึง โอ้โห เขตคารี่ครับงี้ แล้วตอนนี้แบทเกิดครับสับเป็นเปิดตาขึ้นมา เดี๋ยวรอโซนนิดนึงครับ ทีมเราตอนนี้เลื่อนโลทุกคนเลยนะต้องให้กลับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้เจอแบทตรงนี้ครับแต่ว่าไม่มีตัว damage ครับถอยกัน แบทพลาดครับตรงนี้ต่อต่อไปกัน โอ้โหเกือบแตกตรงนี้ และนี่เงินผมไม่มีตังซื้อเปิดตาใหม่นะครับ สับไม่ได้เงินไม่พอ ถ้าจะซื้อเปิดตาใหม่เนี่ยต้องใช้เงินสี่ร้อยแปดสิบนะครับสับเป็นซับแดงได้นะ แต่ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรารีเลื่อนนิดนึงครับ โซนๆไว้ก่อน ฮะเดี๋ยวนะ เอามูลาเปิดจริงกันนะโอ้โหเรียบร้อยครับงี้ จะซื้อซับล้ามากันอลิสก็ไม่ทันแล้วเนี่ยตังค์ไม่พอ นี่ยื้อมาต้องนานเพื่อช็อตแบบนี้ ไอตอนแรกคิดว่าจะเข้าไปตีเล่นๆโอ้โหเรียบร้อยเลย อ่ะคลิปนี้มันนานผมตัดภาพเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว คือไอช็อตนี้เนี่ยแบทแมนเขาสามารถยืนดูได้ครับว่าเลือดดาร์มันเหลืออยู่เท่าไหร่ เราไปไล่ยังไงเนี่ยก็โอกาสที่จะไล่เจอมันต่ำอยู่แล้วครับ และยิ่งถ้าหากเราโดดเข้าไปร่วมในวง dark ด้วยเนี่ยอลิสกด ulti มาทีเนี่ยอยู่กลางวงขนาดนั้นน่ะ damage โดนเต็มครับ ไม่รอด ถ้าหากจะเอาได้เนี่ยอาต้องอย่างน้อยแบทแมนไม่มีหรือไม่ก็รอให้เขาเปิดก่อนนะครับซึ่งคนเปิดก่อนมันเสียเปรียบก่อนอยู่แล้ว นี่ไปเปิดปุ๊บเจอแบทแมนมายืนดู นะครับเสียทั้งเลือดเสียทั้งอะไรก็ตามนี่ยื้อมาตั้งนานนะ โอ้แล้วกลายเป็นว่า เจอดาวถ่ายจริงด้วย เรียบร้อยโอ้โห อ่าแล้วก็มาคุยเรื่องตั้งรับช็อตแบบเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะครับ คือถ้าหากเรายืนอยู่เฉยๆผมจะรอให้แบทแมนเดินผ่านมานะ แล้วก็เปิดตานะครับ เพราะว่าเวลาเขาเอา dark เนี่ยแบทแมนจะต้องเป็นคนคอยเดินเปิด map ให้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าหากผมเห็นตาแป๊บเดียวเนี่ยอันนี้ผมเปิดเลยเพราะว่าผมอยู่ในพุ่มนะครับ เพราะว่าอลิสเนี่ยเขาออก full เวทเขาไม่สามารถที่จะเดินเปิดพุ่มเองได้อยู่แล้วครับ เขาต้องให้แบทแมนเป็นคนเปิดให้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่เราเข้าจังหวะสองร้อยเขาเปิดก่อนอันนี้จะดีกว่า แล้วก็ถ้าหากแบทแมนมาเดินเปิดพุ่ม แล้วเราเปิดตาเจอเขาเนี่ย เราได้ kill เป็นห้าต่อสี่อันนี้เราคุ้มอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนที่เหลือก็จะสับเป็นซับโลขึ้นมานะครับ ใช้ล็อตเมซตาหรือไม่ก็ถ้าหากมุมมันแคบก็จะ เป็นของซับไปซับล้างในการล้าง ulti อลิสประมาณนั้นนะครับ เอาแล้วก็มาคุยในส่วนของไอเทมนะครับ ไอเทมเกมนี้จะเห็นว่าไม่ใช่ก่อไฟนะครับ จะใช้เป็นโอดินเอ่อจุดประสงค์หลักของการขึ้นโอดินมาในเกมนี้นั่นก็คือ เวลาผมเข้าใครก็ตามเนี่ย แล้วถ้าสมมติ เซริก้าเขาดักพุ่มอยู่ อ่าทีเนี้ยเราจะได้มีความเร็วเคลื่อนที่ในการถอยหนีมาได้ครับ หรือไม่ก็ถ้าเข้าไปปุ๊บเจออลิสคอยต่อยคอยปั่น แล้วก็ยังมีโอดินวิลกับไกอาที่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ทำให้เราออกจากไฟได้ครับเรียกได้ว่า โดดเข้าไปจะได้โดดเข้ามั่วๆได้ไง ไม่ต้องคิดอะไรมาก โดดเข้าปุ๊บจะออกได้ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยขึ้นโอดินวิลมา ถ้าขึ้นก่อไฟในเกมนี้อาจจะตายเยอะกว่านี้ เพราะว่า โดดเข้าไปเจอซิลิก้าล้างป้อมเรียบร้อยแตกออกไม่ทัน <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!